สวัสดีค่ะ วันนี้เรามารีวิวรถลูกค้านะคะ รถบรรทุก หก ล้อขนาดกลางรุ่น FRR สองร้อยสิบ แรงม้านะคะ ตัวนี้จะมีไฟ แอล อี ดี แล้วก็กระจังหน้าเป็นสี Metallic Silver นะคะ ตัวนี้ลูกค้าแต่งกระจกเองนะคะ ต่อกระบะดั้มนะคะ เป็นยาว สี่เมตรยี่สิบ นะคะ รั้วสองเส้นสามารถถอดออกได้ เพราะว่าลูกค้าใช้ขนรถแมคโครด้วยนะคะ ตัวนี้ ยางเป็น Bridgestone หกน็อตนะคะ ดูโดยรอบ ถังน้ำมัน หนึ่งร้อย ลิตรนะคะ เพราะเป็นตัวสั้นนะคะ ถ้าตัวยาวจะ สองร้อย นะคะ มีที่เก็บอุปกรณ์ให้ด้วย แล้วก็ ตัวนี้จะเป็นตัว รุ่นนิยมนะคะ เป็นกระบะดั้มขนาดกลางนะคะ ไซส์มาตรฐานก็อยู่ประมาณ สี่ เมตร หรือ สี่เมตรยี่สิบ นะคะ สามารถต่อเป็นอย่างอื่นได้นะคะ จะเช่นเป็นตู้แห้งอลูมิเนียม หรือว่าคอกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ หรือว่ากระบะเว้นเครนก็ได้ เพราะว่ารถรุ่นนี้จะมีสามขนาดคือ สี่เมตรสอง แล้วก็ ห้าเมตรหก แล้วก็ หกเมตรห้า ค่ะ ถ้า หกเมตรห้า ก็จะต่อ เอ่อกระบะเว้นเครนนะคะ ขอบคุณค่ะ